คนร้อยเอ็ดเขาไปซื้อรถทางใดกัน เดี๋ยวมื้อนี้เพ่หนิงสิพาไปค่ะ
พี่จะไปไสครับ
นั่นเด้ร้านรถร้านปรีชาพานิชย์เดี๋ยวพาไปซื้อร้านนี้ค่ะ มาตามมาผู้บอกว่าเป็นหยังเพ่หนิงคือมาซื้อรถอยู่นี่ค่ะ มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้บ่ต้องมีคนค้ำเด้ค่ะ เขามีบริการส่งรถให้ฮอดบ้านพร้อมและที่สำคัญเพิ่นมีตั้ง 20 สาขาทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องตั้งแต่วันที่ 1 กันยาถึง 31 ตุลาเขามีคูปองค่ะพี่น้องเพื่อได้ทองบาทหนึ่งนำเขาซื้อรถได้ทองเนาะเป็นหยังสิบ่เอา
แพรหนิงมาถืกใจ Scoopy Iconic ตัวใหม่รุ่นนี้เลยพี่น้อง ปรับโฉมใหม่ใส่กุญแจเป็นแบบรีโมทอัจฉริยะ มีสัญญาณการขโมยแล้วก็ระบุตำแหน่งของรถเฮาได้นำค่ะ รุ่นนี้เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันได้ถึง 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดก็ใหญ่ขึ้น ใส่หมวกกันน็อกได้ทั้งใบเลย มีสายชาร์จ USB Type C ให้พร้อม พร้อมกับช่องเก็บโทรศัพท์ขนาดใหญ่ โตรถเองก็น้ำหนักเบา ขับม่วน control บ่ยาก ผู้หญิงผู้ชายขับได้เบิดค่ะ หรือถ้าผู้ใดออกรถแล้วอยากมาซ่อมรถเช็คระยะหรือว่ารถมีปัญหา มีช่างประจำที่เพิ่นเก่งแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ซื้ออยู่ไสบ่จำเป็นต้องไปเช็คอยู่หั้นค่ะ สามารถไปเช็คได้เบิดเลย เพราะว่าเพิ่นมีทั้งหมด 20 สาขาทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะพี่น้อง
ถ้าผู้ใดอยากออกรถใหม่อย่าลืมมาที่ปรีชาพานิชย์นะคะสาขาสุวรรณภูมิอยู่ติดกับแอดไวค่ะก่อนหอดอนุสาวรีย์เฒ่าเสี่ยงเด้อแต่ถ้าไผบ่สะดวกมีอีก 19 สาขาทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดเลย สามารถติดต่อสอบถามได้ตรงเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย และที่สำคัญออกรถง่ายถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อรถได้แล้วจ้า อย่าลืมแวะมาอุดหนุนเด้อไปมื้อนี้เมื่อก่อน